บางคนอาจมีความสามารถฝังอยู่ในตัว แต่โดนปิดกั้นด้วยการศึกษาไทย แน่นอนครับ ถ้าเราจะพูดถึงระบบไทยอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับผม มันต้องพูดถึงคุณครูไทยด้วยครับผม 70 คลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปอธิบายเป้าหมายสูงสุดในการสอนวิชาดนตรีของผมนะครับ สิ่งแรกที่ผมจะพูดในคลิปนี้นะครับผมก็คือปัญหาของระบบการศึกษาครับ แน่นอนครับ ระบบการศึกษาไทยเป็นระบบที่ล้าหลังมาก ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลย ผมเคยเจอคลิปคลิปนึงในสื่อโซเชียลนะครับผมซึ่งเขาอธิบายไว้ดีมากนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการศึกษาไทยนะครับในเมื่อ 40 ปีก่อน แล้วก็ตัดมาในที่การศึกษาปัจจุบันของเราครับผม ซึ่งมันไม่แตกต่างอะไรกันเลย จะบอกว่าการศึกษาไทยนะครับผมเป็นการศึกษาที่ไม่ได้เกิดความเท่าเทียมอะไรในการศึกษาเลย จึงทำให้มันมีข้อผิดพลาด และข้อบกพร่องหลายอย่างหลักสูตรของการศึกษานะครับผมก็เป็นการบังคับ หรือว่าเลือกเฉพาะแนวทางใดแนวทางหนึ่งที่ไม่เปิดโอกาสให้กับเด็กในยุคใหม่ หรือว่าเด็กสมัยใหม่นะครับผมจึงทำให้เราเนี่ยเสียทรัพยากรไปอย่างมากกับเด็กในยุคใหม่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่างเช่นเรานะครับผมนำไก่มาเลี้ยง 100 ตัวใช่ไหมครับ ในไก่ 100 ตัวเนี่ยนะครับผมเราก็หวังที่จะให้มันไข่ออกมา เพื่อเป็นผลผลิตให้กับเรา แต่พอผ่านไปแค่ 1 เดือนครับผมมีไก่ไข่ออกมาให้เราแค่ 30 ตัวเท่านั้น ดังนั้นเราจึงเห็นความสำคัญแค่ไก่ 30 ตัว และปล่อยแล้วก็ทิ้งผ่านกับไก่ 70 ตัวที่เหลือ แล้วก็นำมาแยกกันแบ่งเลี้ยง โดยการให้ความสำคัญกับไก่ที่ไข่ให้เราเนี่ยมากกว่า และไก่ที่ไม่ได้ให้ผลผลิตกับเราเนี่ยก็คือเลี้ยงทิ้งๆขว้างๆจึงทำให้มันเนี่ยตายบ้างเป็นโรคบ้างต่างๆนานา แบบว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับมันนะครับผม ซึ่งหารู้หรือไม่ว่าไก่ 70 ตัวที่เหลือนั้นนะครับผม 40 ตัวเป็นไก่ที่ออกลูกให้เราได้ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงเพิ่มอีก 30 วัน ซึ่งเป็นผลผลิตมหาศาลมาก อีก 10 ตัวอาจจะเป็นไก่เนื้อครับผม ซึ่งถ้าเลี้ยงไปอีกสัก 15 วันสามารถเอามันไปขายได้ ซึ่งราคาเนี่ยมากกว่าไข่ 10 เท่าเลยนะครับ ส่วนอีก 5 ตัวอาจจะเป็นไก่ชนก็ได้นะครับผม ซึ่งถ้ามันโตขึ้นมาเนี่ยราคามันหลักหมื่นหลักแสนเลยนะครับ อีก 15 ตัวอาจจะเป็นไก่สวยงามครับ ตอนเด็กอาจจะไม่สวย แต่พอโตมาเนี่ยมันอาจจะดูดีและทำราคาให้เราได้มากนะครับผม นี่ครับก็คือเปรียบเทียบกับการศึกษาไทยนะครับผม ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเขาเนี่ยคัดเด็กด้วยเกรดนะครับผม ไม่ได้คัดเด็กด้วยความสามารถ เด็กบางคนอาจมีความสามารถฝังอยู่ในตัว แต่โดนปิดกั้นด้วยการศึกษาไทย แน่นอนครับ ถ้าเราจะพูดถึงระบบไทยอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ครับผม มันต้องพูดถึงคุณครูไทยด้วยครับผม 70% ผมให้คุณครูนะครับผมเป็นคุณครูที่ตั้งใจแล้วก็เข้าใจถึงหลักการสอนอีก 30% นะครับผมให้กับครูที่อาจจะละเลยนะครับผมละเลยการสอนไม่เข้าถึงเด็กนะครับผมครูที่ดีนะครับผมต้องเป็นครูที่ เคารพความคิดของเด็กนะครับผมหรือว่าเป็นลูกศิษย์ของลูกศิษย์เราเองนะครับผมไม่ใช่ว่าเด็กสั่งให้ทำอะไรครูก็จะทำตามไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับหมายความว่าเราควรรับฟังความคิดของเด็ก เพื่อไปต่อยอดในการสอนของเราให้มันดีขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าความคิดของเด็กแต่ละคนนั้นมันเป็นอย่างไรผมเคยเรียนกับครูท่านหนึ่งครับเมื่อตอนสมัยมัธยม ครูคนนี้ได้เปิดสไลด์มาทำการอ่านสไลด์แล้วก็ให้เด็กจดสไลด์นะครับผมเป็นวิธีการสอนที่ผมไม่โอเคมากๆผมหลับทั้งคาบเลยเขาเรียกว่าไม่ได้ให้ความสนใจกับเด็กมากเท่าไหร่นะครับจะบอกว่าเด็กเรียนไม่เข้าใจอันนี้ก็โทษเด็กไม่ได้นะครับผมการเรียนการสอนมันจะอยู่ที่3ปัจจัยก็คือคนสอนเด็กแล้วก็ระบบการศึกษานั่นเองครับผมถ้า3สิ่งนี้มันไปด้วยกันไม่ได้แน่นอนระบบการศึกษาล่มแน่นอนครับเมื่อผมเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัย ได้เรียนกับครูท่านนึงเป็นการสอน ออนไลน์นะครับผมโดยการให้เด็กเนี่ยส่งงานเป็นคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเด็กเสนอความคิดไปว่าสร้างกลุ่ม Facebook แล้วให้เด็กโพสต์คลิปวิดีโอลงไปมันง่ายสำหรับเด็กและง่ายสำหรับครูที่จะตรวจ แต่ครูคนนั้น ให้เราเนี่ยอัพไฟล์วิดีโอเนี่ยลงแผ่นซีดีแล้วนำแผ่นซีดีนะครับรวบรวมไปส่งเพื่อนๆคิดว่าวิธีไหนมันง่ายกว่ากันครับ แน่นอนถ้าคุณครูท่านนี้นะครับเคารพความคิดของเด็กสักนิดนึงนะครับมันจะเชื่อมกันได้แล้วก็ทำให้การศึกษาเนี่ยมันไหลลื่นนะครับผมคือมีอะไรนะเราต้องคุยกันนะครับผมครูไม่ได้ถูกไปซะทุกเรื่องนะครับผมเด็กก็ไม่ได้ถูกไปซะทุกเรื่องเราควรเกื้อหนุนกันแล้วก็ช่วยกันครับปรัชญาในการสอนผมจะใช้หลักปรัชญาสารนิยมนะครับเพราะผมจะเปรียบเสมอว่าระบบการศึกษาและความรู้หรือว่าแผนการสอนของเราเนี่ยคืออาวุธที่ใช้ในการสอนนะครับผมจะยกตัวอย่างช่างไม้แล้วกันนะครับผมเป็นคุณครูนะครับก็เปรียบเสมือนช่างไม้นะครับผมส่วนระบบการศึกษาแล้วก็หลักสูตรหรือว่าความรู้ที่เรามีเนี่ยคืออาวุธที่จะใช้ในการแกะสลักไม้นะครับผม ส่วนเด็กนักเรียนก็เปรียบเสมือนกับไม้ที่จะรอให้เราเอาไปแกะสลักนะครับถ้าวันใดวันหนึ่งเราไปเจอเด็กนักเรียนที่ไม่ใช่ไม้ล่ะครับเด็กคนนั้นอาจจะเป็นหินหรืออาจจะเป็นดินเราก็ต้องตามหาหรือว่าให้ครูที่เขาเป็นช่างแกะสลักหิน นะครับผม ไปทำการแกะสลักเด็กคนนั้นแทนหรือไม่เราก็ยอมเสียเวลา ไปเรียนหรือว่าไปทำการฝึกฝนในการแกะสลักหินเพื่อที่จะมาแกะสลักหินของเด็กคนนี้นะครับผมเป็นครูสอนดนตรีอาวุธของผมก็คือความรู้ในด้านดนตรีใช่ไหมครับเด็กที่เป็นไม้ก็คือเด็กที่สนใจ ที่จะเรียนดนตรีแล้วรักในดนตรีนั่นเอง ถ้ามี3สิ่งนี้แล้วผมกับเด็กนักเรียน จะสามารถเชื่อมโยงและก็สอนให้มันเข้าใจแล้วก็เป็นอะไรที่ smooth ที่สุด มันก็จะเป็นการชูระบบการศึกษาไทยขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ทุกวันนี้การศึกษาไทยยังแบ่งแยกระบบอาชีพนะครับผมแบบเป็นระดับชั้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมทำไมต้องมีการปลูกฝังว่าเด็กโตไปต้องเป็นหมอ โตไปต้องเป็นพยาบาล โตไปต้องเป็นตำรวจเป็นทหาร อาชีพอื่นก็มีความสำคัญนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ศิลปินที่ดังในตอนนี้มากๆเลยนั่นก็คือลิซ่าใช่ไหมครับเขาดังในทางด้านการร้องนะครับผมซึ่งมันเป็นสายอาชีพของดนตรีใช่ไหมครับ มันสามารถดังไประดับโลกได้ แต่ทำไมในประเทศไทยเราทำไมถึงไม่ผลักดันอาชีพเหล่านี้ ยังปลูกฝังให้เด็ก บอกว่าดนตรีเป็นอาชีพที่เต้นกินรำกินไม่ยั่งยืน ผิดกับการที่ในสมัยนี้มากที่ดนตรีสามารถทำให้ประเทศเราเนี่ยดังระดับโลกได้ ดังนั้นอาชีพทุกอาชีพหรือว่าความถนัดของเด็กแต่ละคน ไม่ได้จำกัดอยู่ในความคิดของผู้ใหญ่เสมอไปนะครับ คุณถนัดด้านไหน คุณเอาด้านนั้นออกมาโชว์ มันคืออาวุธและพรสวรรค์ของคุณเอง สุดท้ายนี้ผมอยากฝากว่าการศึกษาไทยนะครับ อยากให้มันเป็นระเบียบในการจัดระเบียบในการสอนความต้องการของเด็กเนี่ยให้มันมากขึ้น โดยเปิดเสรี ไม่ได้บังคับเด็กมากเกินไป เปิดเพื่อความสมัครใจนะครับผม หวังว่าสิ่งที่ผมพูดไปนี้ มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ